สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับจะเป็นการตั้งคมมีดนะครับในกรณีที่มีดของเรา อ่ามันคมมันสึกมากๆนะครับหรือว่ามันมีคมที่บิ่นนะครับเราก็ต้องทำการตั้งคมใหม่นะครับอย่างเล่มนี้คมค่อนข้างจะสึกมากนะครับความคมมันจะหายไปค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นลักษณะนี้นะครับเราก็ตั้งคมใหม่นะครับเพื่อให้ คมมัน กลับมาเหมือนเดิมก่อนที่จะลับต่อด้วยหินที่ เนื้อละเอียดต่อไปนะครับหินสำหรับตั้งคมนะครับที่จริงแล้วไม่ควรจะเกินห้าร้อยหรือสี่ร้อยกริตนะครับ ซึ่งก้อนนี้เป็นหินญี่ปุ่นนะครับยี่ห้อ น่าจะอ่านว่า ซาซิโรอะไรกันประมาณนี้ครับซูซิโรหรือซาซิโรอะไรประมาณนี้นะครับยี่ห้อนี้ เป็นหินที่ผลิตจาก green silicon carbide นะครับ สีจกแบบนี้นะครับเป็นหินญี่ปุ่น ยี่ห้อนี้ก็เป็น ยี่ห้อที่ผลิตหินลับมีดค่อนข้างจะดังอยู่เหมือนกันนะครับ อาจจะมีหินหลายๆชนิดอย่างเช่นหินเซรามิกนะครับความละเอียดเยอะๆก็มีสำหรับยี่ห้อนี้ ส่วนก้อนนี้จะเป็นหิน green silicon carbide ความละเอียดของก้อนนี้น่าจะไม่เกินสี่ร้อยกริตนะครับผมจะใช้ตั้งคม มีดเล่มนี้นะครับเป็นมีด ปังตอในครัวไทยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับการตั้งคมต้องใช้หินที่ค่อนข้างจะ หยาบๆนะครับไม่น่าจะเกิน สี่ร้อยหรือห้าร้อยกริตนะครับในการตั้งคมมีด หินที่หยาบนะครับมันก็จะกินเนื้อเหล็กได้ดี นี่ครับผมใส่มีด ไปไม่กี่ทีนะครับ หินก็จะเริ่มกินเนื้อเหล็กแล้ว ที่สำคัญนะครับก็คือเราต้องพยายาม ควบคุมระนาบของมีดนะครับว่าให้ได้ระนาบ ที่เราต้องการเท่าไหร่นะครับ เพื่อให้รักษาแก้มคมที่สวยงาม ไม่ให้หิน กินคมมีดแบบสเปะสปะนะครับเราก็ต้อง พยายาม รักษาระนาบของ หินและมีดนะครับให้ได้ระนาบ ที่แน่นอน ผมรับไปแล้วด้านหนึ่งนะครับ ก็จะได้คมประมาณนี้ หินกรีนซิลิคอนคาร์ไบด์นะครับเป็นหินที่กินเหล็กค่อนข้างดี ใช้ในการตั้งคมมีดนะครับ ตอนนี้ได้คมแล้วนะครับเป็นคมที่ ตั้งจากหิน สี่ร้อยกริตนะครับ มันก็จะเป็นคมที่หยาบหยาบนิดนึง แต่ก็ยังมองเห็นรอยบิ่นเล็กๆอยู่เดี๋ยวผมจะ ตั้งคมเข้าไปอีกนะครับเพื่อให้ มันลบรอยบิ่นเข้าไปอีก ตอนนี้ก็ได้คม แล้วนะครับสำหรับการตั้งคมใหม่ คมใหม่นะครับก็จะได้อยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผมที่เราตั้งใหม่ ถ้าเราจะนำไปใช้เลยนะก็ยังใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีเราควรจะ ต่อด้วย หินขนาดประมาณ หนึ่งพัน กริตต่อนะครับ ปรับหน้าหินไว้นะครับหลังจากที่ลับเสร็จ หลังที่ลับเสร็จแล้วผมจะทำการ ปรับหน้าหินไว้เพื่อ ในการลับครั้งต่อไปเราจะได้ไม่ต้อง มา เสียเวลาปรับหน้าหินใหม่นะครับ ต่อไปผมจะต่อนะครับรับต่อด้วยหิน อันนี้ก็เป็นหินญี่ปุ่นนะครับ ไม่ทราบยี่ห้อ ขนาด หนึ่งพัน กริต ผมใช้มากจนเหลือแค่นิดเดียวนะครับก้อนนี้ เหลือบางมาก แต่ผมก็ปรับระนาบไปเรื่อยๆ เพราะตอนนี้มีดที่เราตั้งคมใหม่ก็ได้คมใหม่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ตอนนี้ผมต่อด้วย หนึ่งพัน กริต หิน หนึ่งพัน กริตเป็นหินที่ความละเอียดค่อนข้างจะ อยู่ระดับกลางๆนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ตั้งคม เราก็อาจจะมาลับด้วยหิน หนึ่งพัน กริตได้เลย แต่ถ้าหากว่าคมของเรามันเสียมาก นะครับ ถ้าหากว่าเรามาลับด้วย หนึ่งพัน กริตมันก็จะใช้เวลาค่อนข้างนาน ก็จะช้ากว่าจะได้คมใหม่ เราก็ต้องอาศัยหินที่ความละเอียดประมาณ สี่ร้อย หรือ ห้าร้อย กริตนะครับ ในการตั้งคมใหม่เสียก่อน ครับ ในระดับของความคม หนึ่งพัน กริตน่าจะได้แล้วนะครับ ตามระดับของหิน เดี๋ยวดูคมนะครับว่า หนึ่งพัน กริตนั้นคม ที่เรารับได้จะประมาณไหน นี่นะครับคือคมที่ได้ จากการรับ ตั้งคมด้วย สี่ร้อย กริตแล้วก็รับต่อด้วย หนึ่งพัน กริต ดูอาจจะมีแสงสะท้อน ไฟนิดนึงนะครับ นี่คมที่ได้ คมก็ยังไม่เรียบเนียนนะครับถ้าหากว่าจะ ให้คมเนียนไปกว่านี้ก็ต้องเพิ่มเป็น ความละเอียดที่มากกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองกรีดกระดาษดูนะครับว่า หนึ่งพัน กรีดมันจะยังกรีดได้ไหม ลองกรีดกระดาษดูก่อน ก็อาจจะยังไม่ ไม่เนียนเท่าไหร่นะครับ นะครับก็ยังพอกรีดได้ อันนี้คือรับเสร็จด้วย หนึ่งพัน กรีดนะครับ แต่ยังมีติดขัดอยู่ ถ้าเราไปต่อด้วย สามพัน หรือ สี่พัน กรีดก็ ก็จะดีกว่านี้นะครับแต่ถ้าหากว่าเราไม่มีหินที่ละเอียดมากไปกว่านี้ เราอาจจะใช้ หนังฟอกฝาดนะครับที่ผมใช้ประจำ แบบนี้นะครับ เคลือบด้วยสารขัดก้อนขัดสีฟ้า เพื่อเก็บเกสรคมอีกครั้งหนึ่ง เวลาเราไปมีดไปใช้งานนะครับแล้วก็เข้าไป ล้างทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ากลัวการปนเปื้อนของสารต่างๆ จะได้คมที่เนียนขึ้นมาอีก นิดนึงนะครับลอง เทสด้วยการกรีดกระดาษดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับ สามารถกรีดกระดาษได้ได้เนียนขึ้น นะครับ กรีดกระดาษได้เนียนขึ้น ครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับการตั้งคมมีดด้วยหินญี่ปุ่น ความละเอียดที่ สี่ร้อย กริตนะครับตัวนี้ ตัวด้วยหินญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ ก็ละเอียดที่ หนึ่งพัน กริตนะครับ ลับมีดปังตอนะครับมีดปังตอตัวนี้น่าจะเป็น มีดจีนนะครับผลิตน่าจะผลิตจากจีน ก็เหล็กไม่แข็งมากนะครับก็ แต่เป็นเหล็กที่เราใช้ทั่วไปที่บ้านเรานะครับส่วนมากก็จะใช้ มีดประเภทนี้อยู่แล้ว นะครับก็ได้คมตามที่ต้องการ สำคัญคือนะครับเราต้องตั้งระนาบคมให้ ให้ดีนะครับเราจะได้แก้มคมที่สวยงามสำหรับการลับมีดนะครับ ประมาณนี้ ครับก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ